สวัสดีค่ะ รัชนีวรรณ คูตระกูลนะคะ แต่เดิมก็รับราชการนะคะ เป็นพยาบาล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล อยู่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะคะ สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็คิดว่าในการออมต่อนะคะ ก็ดูจากผลตอบแทนของการลงทุนที่ลงทุนไปในเงินในกบขเนี่ยนะคะ ก็คิดว่ามีผลตอบแทนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือที่ตั้งไว้เนี่ยผลตอบแทนก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5% นะคะ แล้วก็ผู้บริหารของคณะกรรมการกบขเนี่ยก็สามารถทำตรงนี้ได้ดีนะคะ มีผลตอบแทนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็ไว้วางใจด้วยอะค่ะ ก็คิดว่าคงจะออมต่อเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะถอนออกมา ก็คิดว่าในเรื่องของเงินกบขนะคะ เป็นการออมระยะยาวนะคะ ซึ่งเราจะได้เงินเนี่ยก็เมื่อเกษียณไปแล้วจะได้หมดทุกก้อน ก็อยากให้เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานเลยนะคะ อยู่ในวัยยังสามารถหาเงินได้อยู่เนี่ยเราก็อาจจะลงทุนในแผนที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งค่าตอบแทนก็ได้สูงขึ้น ตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงของ ช่วงท้ายๆของการทำงานเนี่ยช่วงนั้นก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแผน ก็จะเป็นใช้แผนหลักมาตลอด ซึ่งค่าตอบแทนเนี่ยก็ได้มากกว่าของการออมในธนาคารนะคะมากกว่า ก็คิดว่าถ้าเรายังไม่มีความจำเป็นสามารถเก็บไว้ในบั้นปลายชีวิตได้นะคะ แต่เมื่อใดที่เรามีความจำเป็นเราก็สามารถที่จะถอนเงินในส่วนนี้มาใช้ตามความจำเป็นของเราได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอนทั้งหมดนะคะ เงินที่ลงทุนไปเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยให้ความไว้วางใจกับกบข.แล้วเนี่ยในเงินตรงนี้มันก็จะไม่สูญไปไหน มันจะมีเงินจำนวนมากขึ้น เนื่องจากว่าราคาต่อหน่วยเนี่ยมันสูงขึ้นทุกวันนะคะ ก็อยากจะให้แนะนำว่าให้ออมต่อยังไม่อยากให้ถอนนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะนะคะ ก็เลยคิดว่าในส่วนตรงนี้น่าจะทำประโยชน์ได้ดี แล้วก็กบข.ก็เหมือนกับเป็นคนที่ทำเงินให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนความเสี่ยงเนี่ยมันมีหลายอย่าง แต่ว่าเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเรานะ แล้วก็ในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยเราก็จะมีเงินใช้จ่ายอย่างสบายค่ะ